ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อรีวิว เป็นคลังคลังเครื่องบินคลังจรวดที่ผมได้พับมาโอ้โห เยอะ เยอะอูมเลยทีเดียวดู เดี๋ยวจะไปเจอเล่นให้ดูนะครับ นี่กี่แบบครับนี่แบบที่หนึ่งครับ แบบที่หนึ่งครับ อันนี้ใช้กระดาษแข็งครับ นอกนั้นเอซีแบบที่สองครับจะเป็นแบบนี้ครับ แบบที่สามครับ จะเป็น อันนี้ครับ เดี๋ยวมาดูนะ นี่ครับ แบบที่สี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ ครับอันนี้เราแรงทะลุนรกเลย นี่ครับแบบนี้เลย ไป ตอนนี้ลมกำลังมา แบบที่ห้าครับ แบบที่ห้าโอ้โหแบบที่ห้านี่อุ้ยดีมากครับแบบที่ห้าครับประมาณนี้ มีแบบที่หก แบบที่หกนี่นี่ครับ หล่นกลับครับ แบบที่เจ็ดครับ หล่อนกลับครับแบบที่เจ็ด แบบที่แปดครับแบบแบบที่แปดค้างคาวครับ แบบที่เก้าครับ แบบที่เก้าเออแบบนี้ดีมากๆครับนี่ครับบินไกลมาก มาแบบที่สิบครับ แบบที่สิบ ครับ แบบที่สิบเอ็ดครับ ลำสุดท้ายนี่ประมาณนี้ครับ มาผมจะเจอให้ดูกัน ก็นี่แหละครับ จะมาเจอให้ดูนะครับ จะเจออันนี้ให้ดูครับ นี่ครับอันแรกครับ มาครับดูแล้วครับ จะเจอไปในสามสองหนึ่งครับ ไปแล้วครับนู่นครับไปโอ้โหถึงนั่นเองครับ ลำที่สองครับค้างคาวครับไม่ค่อยไปครับดูนะสามสองหนึ่งไปแล้วครับอ้าวโอ้ยถึงนี่เอง นี่ลำที่สามครับ โอ้ยดีๆแป๊บนึงครับนี่ครับสามสองหนึ่งครับไปแล้วครับนู่นครับไปแล้ว โอ้ยลมมาแรงเกินไปนะลมต้าน นี่ตรงเมตรนี่ครับ นะครับสาม ครับสองครับหนึ่งครับไปแล้วครับนู่นครับโอ้ทำไมบินไปแบบนั้นน่ะ ไปตรงนู้นอ่ะเรามันนี่ไหมครับเมื่อกี้มันไปไม่ถูกทางครับสามสองหนึ่งครับ ไปแล้วครับนู่นครับ เอ้ามันบินกลับมา ครับลำต่อไปครับ เดี๋ยวปุ้ยเร็วๆครับ สามสองเดี๋ยวแป๊บนึงครับสามสองหนึ่งครับนู่นครับไปแล้วครับนู่น เอ้ยมันไม่มีมือเจิดมันก็เลยไปไม่ไปลำต่อไปครับแบบนี้ครับ สามอุ้ยลมมาแรงลมมาแรงลมมาแรงครับลมมาแรงครับไปนู่นนะโอ้โหมันไกลมากมันไม่มีแรงจริง นี่แบบนี้จรวดนะจรวดนะสามสอง ไปนู่น มันไม่ค่อยไปมันมีลมแรงไม่มีคนมาเจิดช่วยแล้ว ครับลำต่อไปครับแบบนี้ครับ ไปครับโอ้ย ไปอย่างแรงแต่ว่าโดนลมต้านต่อมาครับเร็วแรงตกนรกครับไปครับอุ้ยลมมาพอดีอุ้ยไปแล้วครับนู่นครับอุ้ยลมมาพอดี ครับอีกแบบนึงครับแบบนี้ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไปครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้ครับ อีกแบบนึงครับแบบสุดท้ายนะครับนี่ครับเดี๋ยวนี่ครับเนี่ยแบบสุดท้ายนะ เดี๋ยวจะไปครับ ไปแล้วครับอ๋อไม่ไปอ่ะโอเคครับ โอ้โหก็จ่ายจริงเลยอ่ะต้องไปแลกเก็บ อ่าคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ